อนที่ยังร้อนอยู่ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขมเราก็ใช้ตัวเนี้ยมะนาวเราก็มาเติมทีหลังอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม การที่คิดเมนูที่เป็นไทยปนฝรั่งอย่างเงี้ย
ครับ
เชฟต้องทดลองอยู่นานไหมฮะเพราะมันก็ไม่มีสูตรสำเร็จนี่
ส่วนมากผมอาจจะเป็นตัวผมเองก็ได้คือเวลาผมทำอาหารจานหนึ่งเนี่ยผมจะมีภาพกับรสชาติเนี่ยที่ผมนึกเอาไว้แล้วนะครับ
อืม
อาจจะเป็นด้วยเฉพาะว่าการจินตนาการเราเนี่ยแล้วเราก็จะทำไปถึงตรงนั้น
อืม
มันก็เป็นเหมือนแบบ
อย่างนี้นึกว่าอย่างนี้นึกอันแรกคือนึกอะไรนึกพาสต้าหรือนึกต้มยำ
นึกต้มยำแต่ว่าจะทำยังไงให้ต้มยำเนี่ยรสไม่เผ็ดเกินไปแล้ว ตัวน้ำต้มยำเนี่ยมีความเข้มข้นโดยที่
อืม
ไม่พึ่งน้ำพริกเผาไม่พึ่ง
ครับ
นมกระป๋องเนี่ยเยอะทำยังไง
ครับ
คือเอามาเป็นซอสแทน
ครับ ใช่ครับก็
อืม
เป็นลักษณะของซอสแทน
อืม
แล้วเชฟจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆป่ะคะหรือ
ก็มีครับเรื่อยๆคือจริงๆเนี่ยขึ้นอยู่กับวัตถุดิบด้วยอย่างจานนู้น
อ่ะจานนี้
จริงๆ
จาน
คือ
ครับ
นี้คือ
จริงๆผมก็เรียกเชฟสลัดนะครับก็เป็นสลัดซึ่งตามใจเชฟนะครับใส่อะไรก็ได้
อ่า อืม
ปกติก็จะมีแฮมมีเห็ดนะครับมีกุ้งสด
ไปกินที่ไหนเขาบอกเชฟสลัดก็ต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะอันนี้ไม่ใช่แต่จริงๆที่อื่นก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับจริงๆมันก็ต้องเป็นเชฟที่ดีไซน์สลัดออกมาก็ตามใจเชฟ
ถ้าผมกินทำสลัดกินที่บ้านก็เป็นเชฟสลัดของผม
ก็เป็นครับเชฟเป็นเชฟปุ้ม
ก็เป็นใช่
เชฟสลัดของแหวนก็
นะครับครับ
เชฟ
ทำได้นะ
เป็นเชฟน้องแหวน
ได้
อ่า
นะครับ
อ่า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันแต่อันนี้ดูพิเศษนะ
อันนี้ของ
พิเศษพอดีได้ปลาทูน่ามานะครับ
อืม
พอดีลูกค้าที่มาเรียนกันนี่แหละทำธุรกิจเรื่องปลาอยู่เขา
อ่ะ อ๋อ
ขึ้นมาจาก ทางระนองก็เอาทูน่ามาฝาก
เอาทูน่ามาฝาก
วันนี้ผมก็เลย
คือปกติไม่มีอะค่ะ
ปกติก็ไม่มีปกติก็เป็นอย่างอื่น
ปกติอาจจะเป็นอย่างอื่น
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อ๋อก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ครับแล้วก็
อ่ามีปลาสลิดทอดมาก็เป็นปลาสลิดได้ป่ะ
ปลาสลิดปลาสลิดก็เคยทำพาสต้านะ
<laughs> ทุกอย่างลงไปหมด
แล้วฮะ
พริกขิงปลาสลิด
อืม
ก็อร่อยครับ
แต่อันนี้เป็นทูน่า
ครับทูน่า
เชฟสลัด
ปกติถ้าเกิดทำกันก็จะเอาทูน่ามาแล้วก็คลุกข้างนอกเนี่ยเป็นเครื่องเทศเป็นเกลือเป็นพริกไทย
ครับ ครับ
งานะครับ
อืม
แต่นี่ผมเพิ่มกลิ่นความเป็นไทยไปเนี่ยผมเพิ่มข้าวคั่วเข้าไป
ข้าวคั่ว
อืม
ครับ
แหวนลองสิ
ลองดูครับ
อ่า
แล้วก็น้ำสลัดจะเป็นน้ำสลัดสไตล์อิตาเลียนนะครับเป็นน้ำส้ม balsamic
แต่ถ้าเกิดมันเป็นสลัดที่เป็นของเชฟแต่ละคนเอาทูน่าด้วยลูก
เอาทูน่า
ครับ
นะเป็นเชฟของแต่ละคนแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นสูตรที่เป็นเทคนิคของความสำเร็จในการทำสลัดให้อร่อย
ด้วย
ผมว่าจริงๆนะครับความสดนะครับของผักนะครับหนึ่งแล้วก็
อืม
น้ำสลัดเนี่ยซึ่งทำออกมาแล้ว กลมกลืนกับรสชาติของผักกับของเนื้อสัตว์เนี่ย
นี่น้ำสลัดนี่ทำเองค่ะ
อืม
ทำเองครับ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับอีกหลายอย่างก็คือบางทีไปอร่อยที่น้ำจิ้ม
ใช่ครับ
อืม
อืม แล้วส่วนประกอบสลัดที่เชฟชอบใส่เป็นไหนบ้างคะ
ส่วนมาก สมมติว่าหนึ่งจานเนี่ยบางทีผมจะเลือกผมอยากจะได้เป็นอาหารก็คือ อยากได้เป็นทั้ง วัตถุดิบจากทะเลวัตถุดิบจากบนบกด้วยบางทีก็จะเป็น มีแฮมด้วยบางทีก็ใส่เป็นพวกอาหารทะเลด้วยผมชอบ
อืม
mix กันนะครับ
อืม ข้าวคั่ว
ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็คั่วผมชอบกินลาบ
อืม
ครับ
อืม
นึกถึง
คือเป็นเชฟสลัดที่ มี texture อะมีเนื้อแปลกแปลกกว่าเชฟสลัดอื่น
ครับ ครับ
อืม
ก็ลองดูสนุกสนุกส่วนมากลูกค้าจะมาบอกว่าเอาแบบวันที่ผ่านมาบอกไม่มีแล้ว
สนุก
ผมบอกวันนั้นทำอร่อยเอ้าทำไมวันนั้นถ้ากินนั้นกินอร่อยทำไมไม่กินวันนั้นน่ะมากินวันนี้ทำไมผมก็จะถามเขานะ
อืม <laughs>
จริงๆก็คือส่วนมากนำเสนอเนี่ยวัตถุดิบซึ่งวันไหนมันดีมันสดหรือว่า
อืม
แปลกๆเนี่ยเราก็จะนำเสนอก็คือ
เพราะฉะนั้นเมนูไม่ตายตัว
ครับ ครับ
ใช่ไหม
อย่างวันไหนมี
อยากกินทูน่าก็ต้องโทรมาถามก่อนว่าลูกศิษย์คนที่เป็นเจ้าของ
ใช่
อืม
ครับ
ทูน่านี่มาเปล่า
หรือถ้าเกิดว่า
วันนี้เขาจะเอาเข้ามาให้เปล่า
บางทีเป็นงานเลี้ยงเนี่ย
<laughs>
ผมก็สั่งเลยเขาก็จะแพ็คใส่รถทัวร์มาตอนเย็นตอนเช้าถึงก็ไปรับก็ได้ปลาสดมากๆครับ
อืม อืม ครับ ครับ อย่างอื่นๆมีอะไรบ้างร้านนี้ มีทุกอย่าง
มีหมดนะครับก็เป็นอย่างพวกย่างพวกสเต็กก็เป็นซี่โครงแกะนะครับหรือว่าเป็นสเต็กเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อ
อืม อืม
ในนี้นะครับหรือว่าจะเป็นแวกิวเป็น
ฮะ อืม
เนื้อของอเมริกันอะไรก็มีหมดนะครับหรือว่าถ้าเกิดมาเยอะหน่อยสั่งจองล่วงหน้าผมก็ทำ
อืม
roast beef ได้กินกับ Yorkshire pudding ก็ได้
อืม
โอ้โห
อย่างเงี้ยครับ
หลากหลาย
หลากหลายครับ
เปิดกี่โมง
เปิดกี่โมงล่ะครับ
เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิดเนี่ยถ้าจริงๆก็คือเปิดเนี่ยอยากให้โทรมาก่อนนะครับเปิดตอนผมอยู่นะครับ
<laughs>
เพราะว่าส่วนมากตอนหลังก็คือจะเปิดเป็นมื้อเย็นนะครับ
เปิดมามื้อเย็น
โทรครับโทรมาก่อน
พอเชฟมา
ครับ
สบายๆตอนเย็น
ไม่ได้มาหรอกครับคือผมก็ทำงานตกแต่งด้วย
อ่า
กลางวันนี้ก็ออกไปอยู่ตามไซต์งานก่อสร้างนะครับก็จะไปคุมงานก็อีกแนวหนึ่ง
อืม อืม
ตอนเย็นก็กลับมาทำอาหาร
ตอนเย็นก็ต้องแต่ว่าสยามสแควร์ตอนเย็นเดี๋ยวนี้ก็มาสบายๆมีรถไฟฟ้ามาถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
ปกติเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะป่ะคะ
เสาร์อาทิตย์อะครับไม่แน่นะครับปกติบางทีแต่ที่นี่จะแปลกนิดนึงว่า ลูกค้าจะไม่ค่อยมาแบบแยกกันมานะสมมติว่าวันนี้จองโต๊ะหนึ่งวันนั้นจริงๆก็จะได้ประมาณสัก5โต๊ะนะครับโต๊ะละ 10คนนะครับ
ครับ อืม
ก็จะแน่นครับ
ก็เต็ม
มาเป็น
แต่ที่นี่แต่
เต็มแล้ว
ช่วง
ลูกค้าที่นี่มาส่วนมากจะเข้าใจแล้วก็ จะบอกต่อกันว่าอย่าไปเร่งมันนะมันทำอยู่คนเดียวนะ
อืม อืมฮะ
อ่า มันช้านะ
คือเชฟทำเองหมด
<laughs> ใช่ครับ
อืม
ๆอ๋อเชฟลงมือเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมารถไฟฟ้ามาสยามสแควร์ซอย1
ครับ
ครับ
ถ้าเอารถมาก็บอกรปภแถวนี้ก็ได้บอกมา ABC นะเดี๋ยวเขาหาที่จอดให้ครับ
เขาหาที่จอดให้ก็
ครับ
ไม่งั้นก็หมุนหน่อยครับไม่ยากครับสยาม
ครับ
มากันผมก็มาแฮงอยู่แถวนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้าอะไรก็สะดวก
ครับ
เดินมาดูหนังโรงหนังสกาล่า
ครับ
ก็มาได้โรงหนังสกาล่ายังอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ครับเดี๋ยวนี้ ยังอยู่ครับ
เออ
<laughs> ยังไม่หลุดยังไม่หลุด
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดเพราะฉะนั้นวันนี้
ครับ
น่ารักมากนะครับท่านผู้ชมครับเชฟด๊อฟก็กรุณาบอกว่า
โอ้ยินดีเลยครับ
ถ้ามาก็ต้อนรับแต่ถ้าอยากมาเรียน ทำอาหารที่นี่นะครับ
ครับ
วันนี้เชฟด๊อฟให้รางวัล
ครับ
นะครับบอกว่ามี3รางวัล รางวัลหนึ่งเรียนได้1หลักสูตร
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอยากมาทำเชฟสลัดหรืออยากมาทำ
ครับก็ลองคิดดูก่อน
อะไรก็
พาสต้า
เลยว่า
คิดดูก่อน
ต้มยำกุ้ง
ครับจริงๆว่าให้ได้รางวัลก่อนค่อยคิดก็ได้ครับ
ให้ได้ซะก่อนนะแต่จะได้มันง่ายเกินไปไหม
อย่าคิดอย่าคิดไกล
มันง่ายเกินไปไหมลูกเราควรจะถามอะไรใช่ไหม
อืม
ถามอะไรดีล่ะ
ถามอะไรกันดีครับ
ถามอะไรกันดี
อ่า
เชฟอยากถามอะไร ถามว่าถามว่า
ถามว่าเอาเป็นร้าน
ถามว่านี่ดีกว่าถามว่าร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ใช่
ครับ
สยามสแควร์ซอยไหน
ครับ
นะเพราะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งบอกไปพ่อหลุดปากไปแล้วอ่ะ
ได้
ใช่พ่อบอกคำตอบไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะเอาครับบอกให้เขาจะได้มาเรียนกันเยอะๆนะครับก็
ครับ
ร้านอะไรนะ Together We Eat
ครับแล้วก็โรงเรียน
และโรงเรียน ABC Cooking Studio ของเชฟด๊อฟ
ครับ
อยากมาเจอเชฟด๊อฟ
ครับ
มาที่สยามสแควร์ซอยไหน
ครับ
นะครับ
ค่ะนั่นคือคำถามของเราค่ะ
นั่นคือคำถามของเรามี3รางวัลนะครับท่านผู้ชมตอบมาได้เลยนะครับ
ครับ
SMS 4221980 หรือ saturdaytalk@hotmail.com ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับยินดีมากครับ
ได้ทั้งความรู้
แล้วก็อาหารอร่อยอร่อย
แล้วก็แหวนก็ทำ
ทำพาสต้า
สปา
ทำคาโบนา
ได้แล้ว
สต้าได้แล้วนะครับ
ร่าได้แล้ว
ครับ
ก็ท่านผู้ชมต้องขอบคุณมากนะครับแล้ววันนี้รายการ คุยกันวันเสาร์ครับผมsuranand เวชชาชีวะน้องแหวนและเชฟด๊อฟขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ